กลายเป็นคู่รักที่โดนจับตามองในตอนนี้แบบไม่น้อยเลยนะครับสำหรับน้องเพลงและหนุ่มเป๊กนะครับลูกชายของคุณอนุทินนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับก็มีข่าวลือสะพัดเลยนะครับว่างานวิวาห์ของทั้งคู่เนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นตามแผนนะครับเพราะว่าแฟนๆเนี่ยต่างไปสังเกตนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยไม่มีรูปคู่บนโลกโซเชียลเนี่ยประมาณ5เดือนแล้วทั้งที่มีรูปคู่ครั้งสุดท้ายนะครับมีโมเมนต์หวานเนี่ยก็คือวันครบรอบ7ปีเมื่อวันที่22 เมษายน 2568 ต่อมานะครับในเดือนพฤษภาคมเนี่ยน้องเพลงก็ได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่สื่อถึงความรู้สึกในจิตใจลึกๆว่าแม้ภายในจะดูร่าเริงแต่ใจจริงๆแล้วกำลังเหนื่อยล้าและกำลังพยายามยืนหยัดพร้อมส่งกำลังใจไปให้คนที่มีความรู้สึกแบบเดียวกันคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังซึ่งงานนี้นะครับทำให้กระแสข่าวเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยที่ดูสั่นคลอนนะครับเป็นที่พูดถึงมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันจาก2ฝ่ายนะครับก็คงต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยทั้ง2คนเนี่ยออกมาเปิดใจกันว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จ้า แต่ว่านะครับสำหรับแอดเนี่ยเรื่องนี้คือแบบเงียบมานานมากแล้วนะครับเราเคยเห็นข่าวสำหรับแอดเนี่ยเคยเห็นข่าวเขาหวานๆไปเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยได้เห็นข่าวของทั้งคู่แล้วนะครับจนมาถึงในช่วงนี้นะครับที่คุณอนุทินเนี่ยได้เป็นนายกนะครับแล้วก็ไม่ได้เห็นข่าวน้องสองคนนะครับว่าเงียบๆเอ้ามีข่าวลั่นมาว่า ความรักน่าจะสั่นคลอนอะไรแบบนี้ครับยังไงก็ต้องดูกันอีกสักพักหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่ยังรักกันดีอยู่หรือเปล่าเอาจริงๆนะการไม่ถ่ายรูปบนโลกโซเชียลเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีเสมอไปนะว่าคนเขาไม่รักกันแต่ส่วนใหญ่ในโลกของบันเทิงเนี่ยแหมการไม่ถ่ายรูปไม่เคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลส่วนใหญ่แม่งก็เลิกกันหมดนะเนี่ยมาต่อกันที่1ข่าวนะครับกลายเป็นเรื่องสะเทือนใจในสังคมอย่างรุนแรงนะครับเมื่อมีรายงานว่าพระอิทธิพลเนี่ยพระภิกษุวัย60ปีได้ตัดสินใจยอมลาสิกขานะครับจากสมณเพศหลังจากถูกจับกุมนะครับในข้อหาทำอนาจารต่อเด็กหญิงนะครับอายุเพียงแค่6ขวบถึง2ครั้งด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจึงได้แจ้งข้อหานะครับถึง3ข้อหานะครับได้แก่1กระทำอนาจารต่อเด็กนะครับอายุไม่เกิน15ปี 2. พาเด็กไม่เกินอายุ15ปีนะครับไปเพื่ออนาจารและ 3. พรากเด็กอายุยังไม่เกิน15ปีไปจากบิดามารดาหรือผู้ที่ดูแลนะครับเพื่อทำการอนาจารทันทีนะครับที่ข่าวนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกมานะครับด้านพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับอย่างดุเดือดโดยมีข้อความว่าถ้าแม่กระทืบพระแม่จะบาปไหม ซึ่งงานนี้นะครับก็ทำให้อุ้มลักขณาเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าขออีกตีนและดีเจต้นหอมนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าวงการสงฆ์ซึ่งข่าวนี้นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เหล่าประชาชนเนี่ยต่างผิดหวังอย่างมากเลยนะครับโดยคนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าข่าวในลักษณะนี้เนี่ยมักเกิดขึ้นในวงการสงฆ์นะครับทำให้มีความศรัทธาเนี่ยเสื่อมถอยลงโอ้โหงานนี้นะครับแอดคิดว่าพระเนี่ย22 พรรษาคิดได้ยังไงกับเรื่องนี้กับเด็ก6ขวบนะครับแอดจะบ้าตายเลยครับนี่มันคือมารศาสนาโดยแท้เลยนะครับสำหรับแอดเนี่ยมองว่าถ้ามีการกระทำแบบนี้ลงไปแล้วเนี่ยต่อให้อยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยแอดก็ไม่คิดว่าเขาอยู่ในศาสนาไม่คิดว่าเป็นพระแล้วนะครับถ้าเป็นแอดเนี่ยจะประเคนให้เลยครับพี่บุ๋ม